สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูแป้งในวิชาสังคมศึกษากันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เรียนเรื่องของพระรัตนตรัยไปแล้ว ในชั่วโมงนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ และในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของเรา จะมาเรียนกันในหลักธรรมเรื่องไตรสิกขาและโอวาท 3 ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูแป้งมีคลิปวิดีโอ แอนิเมชันให้นักเรียนรับชมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไตรสิกขา ไตรสิกขาหมายถึงหลักปฏิบัติเพื่ออบรมกาย วาจา จิตใจ และปัญญาให้เจริญยิ่งขึ้นไป ส่งผลให้เกิดความเรียบร้อยทางกาย ทางวาจา ทางใจนะครับ ไตรสิกขามี3ประการคือ ศีล สมาธิ ปัญญา ไปดูกันทีละข้อเลยนะครับ ศีล หรืออธิศีลสิกขา คือการฝึกอบรมตนเองให้มีความประพฤติทางกายและวาจาที่เรียบร้อย เช่น การถือศีลห้า สมาธิหรืออธิจิตตสิกขา คือการฝึกฝนอบรมจิตให้เกิดสมาธิ จิตที่มีสมาธิสามารถทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จลุล่วง เกิดความสงบสุข สามารถจดจำสิ่งต่างๆได้ดี ปัญญาหรืออธิปัญญาสิกขา คือการฝึกอบรมปัญญาให้เกิดความรู้ ความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงนะครับ ผู้ที่ปฏิบัติตนตามหลักไตรสิกขาจะเป็นผู้ที่มีความประพฤติดี มีจิตใจผ่องใส มีสติปัญญาดี และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ โอวาท3หรือโอวาทปาติโมกข์คือคำตักเตือนคำกล่าวสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้แสดงแก่พระอรหันต์จำนวน 1,250 องค์ ที่มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 หรือวันมาฆบูชา เป็นหลักคำสอนที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา มี3ประการคือ การไม่ทำความชั่ว การทำความดี การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ การไม่ทำความชั่ว การไม่ทำความชั่ว คือการไม่ทำความชั่วทั้งกาย วาจา และใจ นักเรียนครับ หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการไม่ทำความชั่ว มีหลายหลักธรรม เช่น เบญจศีล ทุจริต3 เป็นต้น เบญจศีล คือข้อปฏิบัติสำหรับละเว้นการทำความชั่ว มี5ประการคือ 1. ไม่รังแกหรือฆ่าสัตว์ 2. ไม่ลักขโมย 3. ไม่ประพฤติผิดในกาม 4. ไม่พูดปด 5. ไม่ดื่มสุราหรือสารเสพติด ทุจริต3คือการประพฤติชั่วทางกาย ทางวาจา และทางใจ การประพฤติชั่วทางกายได้แก่ 1. การฆ่าสัตว์และการทรมานสัตว์หรือการเบียดเบียนผู้อื่น 2. การลักขโมยสิ่งของของผู้อื่น 3. การประพฤติผิดในกาม การประพฤติชั่วทางวาจาได้แก่ 1. การพูดปด พูดหลอกลวง 2. การพูดยุยงให้ผู้อื่นแตกกัน 3. การพูดคำหยาบคาย 4. การพูดเพ้อเจ้อ พูดไร้สาระ การประพฤติชั่วทางใจได้แก่ 1. ความโลภอยากได้ของผู้อื่น 2. การพยาบาทคิดร้ายต่อผู้อื่น 3. การเห็นผิดเป็นชอบ 3 ข้อทุจริตนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำทั้งสิ้น และเป็นสิ่งที่ควรระมัดระวัง เพราะผลจากการกระทำนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการกระทำความผิดทั้งปวงนะครับ การทำความดี การทำความดีคือ การทำสิ่งที่ก่อให้เกิดความสุข ความเจริญ ส่งผลให้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข นักเรียนครับ หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการทำความดีมีหลายหลักธรรม เช่น เบญจธรรม สุจริต3 พรหมวิหาร4 กตัญญูกตเวทีต่อชาติ มงคล38 เป็นต้น เบญจธรรม คือ ข้อปฏิบัติสำหรับการทำความดีมี 5 ประการคือ 1. ความมีเมตตากรุณา 2. การประกอบอาชีพสุจริต 3. สำรวมในกาม 4. พูดแต่ความจริง 5. มีสติและไม่ประมาท การมีสติและไม่ประมาทจะทำให้ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆนะครับ สุจริต 3 คือ การประพฤติดี ประพฤติชอบ ทางกาย ทางวาจา และทางใจ การประพฤติชอบทางกายได้แก่ 1. ความมีเมตตากรุณา เว้นจากการฆ่าสัตว์ 2. ไม่ลักขโมยสิ่งของของผู้อื่น 3. ไม่ประพฤติผิดในกาม การประพฤติชอบทางวาจาได้แก่ 1. พูดแต่ความจริง 2. พูดส่งเสริมในทางที่ดี 3. พูดไพเราะ พูดสุภาพ 4. พูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ การประพฤติชอบทางใจได้แก่ 1. พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ 2. ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น 3. เห็นชอบตามครรลองคลองธรรม นักเรียนครับ ทั้ง3ข้อในสุจริตนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ควรกระทำทั้งสิ้น เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยสนับสนุนให้เราเป็นผู้ทำดี พูดดีและคิดดีอยู่ตลอดเวลา ทำให้เรามีความสุขเสมอนะครับ พรหมวิหาร4คือ หลักความประพฤติที่ประเสริฐมี4ประการ เมตตา ความรัก ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข มีน้ำใจ คิดประโยชน์เพื่อผู้อื่น กรุณา ความสงสาร คิดจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ มุทิตา ความพลอยยินดีที่ผู้อื่นได้ดี มีความสุข มีจิตใจผ่องใส อุเบกขา ความเป็นกลางไม่ลำเอียงข้างใดข้างหนึ่ง ด้วยความรักหรือความชัง มีความยุติธรรม นักเรียนครับ หลักพรหมวิหารสี่นี้เราควรประพฤติปฏิบัติ เพราะจะทำให้เกิดสันติสุขในสังคมนะครับ กตัญญูหมายถึงการรู้จักบุญคุณของบุคคล หรือสิ่งที่มีคุณต่อเรา กตเวทีหมายถึงการตอบแทนบุญคุณของบุคคล หรือสิ่งที่มีคุณต่อเรา ความกตัญญูกตเวทีต่อชาติ คือ การรู้จักบุญคุณของชาติ บ้านเมือง เป็นสิ่งที่อยู่อาศัยของคนไทยทุกคน ดังนั้นคนไทยทุกคนควรตอบแทนบุญคุณของชาติ ด้วยการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ปฏิบัติตามกฎระเบียบ เสียสละและบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ และมีความเคารพสถาบันชาตินะครับ นักเรียนครับ สถาบันหลักของชาติมี 3 สถาบันคือ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ มงคล 38 มงคลชีวิตมี 38 ประการ อันเป็นหลักปฏิบัติ เพื่อเป็นมงคลที่ดีของชีวิต ในชั้นนี้นักเรียนจะได้ศึกษา 3 ข้อคือ ความเคารพ คือ ความตระหนักในบุคคลหรือวัตถุที่ควรยกย่อง ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เช่น การกราบไหว้ การลุกขึ้นเพื่อต้อนรับ การพูดจาไพเราะอ่อนหวาน การน้อมตัวเมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่เป็นต้น
สำหรับแอนิเมชันการสอนก็ได้จบลงไปแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนอย่าลืมกลับไปทำงานที่คุณครูมอบหมายนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ